สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาแบ่งปันประสบการณ์การมา ทำบัตรประชาชนก็คือการต่อฮะเพราะว่าบัตรของผมหมดอายุจะชื่นชมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สำนักงานเขตหลักสี่นะว่า เขาบริการดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสดี นะครับทีนี้แนะนำเพื่อนๆหากว่าคนจะมา ทำการต่อ นะคุณจอง คิวในในแอป บี เอ็ม เอ คิว นะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะ จองคิวไว้ก่อนล่วงหน้าครับผมนัดตอนเก้าโมง ก็มาถึงก่อนนิดๆนะครับประมาณสักเก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงห้าสิบนะเจ้าหน้าที่เขาก็จะรอ อยู่ที่จุดศูนย์เหมือนเป็ดเสร็จเลยฮะที่เดียวจบอะไรเงี้ย ก็คือแล้วก็เอาคิวไปให้เขาดูเสร็จแล้วเขาพอสแกนคิวเสร็จนะ เขาก็ จะเรียกคิวเรามันก็จะแสดงขึ้นในสมาร์ทโฟนเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปตามจุดต่างๆตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเก้าโมงสิบห้าแค่สิบห้านาทีเองฮะถือว่า ผมได้ต่อบัตรประชาชนไล่บัตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นให้คำแนะนำครับหากว่าใครต้องการต่อบัตรประชาชนนะให้จอง ในแอปนะครับ บี เอ็ม เอ คิว นะแล้วก็เลือกวันเวลาที่ที่เราต้องการหากว่าจะมาที่หลักสี่ฮะในพื้นที่เนี่ยเขาไม่มี ที่จอดรถเพียงพอก็ต้องไปจอดที่ที่ตลาดนี่นะฮะ ต้องต้องชื่นชมจริงว่าเจ้าหน้าที่ทำงานได้รวดเร็วแล้วก็ น่ารักมากครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนี่ย แอป บี เอ็ม เอ คิว นี้นะฮะ สะกด บี เอ็ม เอ คิว นี่ บริการทันใจนัดหมายทันเวลาจองคิวล่วงหน้าภายใน สิบห้า นาทีเยี่ยมมากครับ